หนึ่งสองสาม
จ้าวิธีสับหนอคาจ้าที่แบบที่ว่าเฮา เวลาเฮามากวนเฮาก็บ่ได้ตันโลดเด้จ้าเฮาก็ค่อยแค่เอาเด้จ้าเจาะเอาตั้งแต่หัวมัน
ขุดหนอค่ะ
ค่ะเอาแต่อันอ่อนๆที่กินได้เด้จ้า เฮาเอาไปลวก จ้าเอาแค่นี้แหละจ้า
อืม นี่จ้าพี่น้องเนาะ
โนเรียกแม่มันไปอยู่ ลึกจังเลย
เอา มันก็ของอยู่ในดินเนาะมันก็อยู่ลึกละนี่เด้แล้วก็
ให้ฉันเก็บให้ไหม
อืม
วิธีขุดหนอคาโดยที่ว่าเฮาได้ขุดบ่อยจ้ะคันเฮา ขุดบ่เปลี่ยนมันจะกลนออื่นออก นี่เฮาเอาแกะเอาซ้ำนี่จ้ะ กระทุมไว้
เรื่องปลาคาจ้าพี่น้อง ช่องสวนธัญรัตน์และปริชาจ้า คลิปนี้ผ้าขุดนอคาจ้าวิธีขวนการขุด สันออกสันออกลูก
อย่าเอาออกอย่าบังกัน นี่จ้ะแบบว่าเฮาก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้จ้ะเอาแค่พอกินอ่อนๆเลยจ้ะไม่ได้กิน เอากระปุกไว้ เอาไปเฮ็ดจังซี่มันก็จะ ไม่ได้กินโดน
ไปเดิน
แค่เจาะออก แค่แค่ออก แค่นี้พอจ้ะ อ่ะแค่นี้ แล้วก็กิน เขาจะได้ปรุงดู
มีตรงนี้ก็ด้วยนี่มีประมาณ
อืม
สองอัน
อืม
ประมาณสองอันคนแล้วก็ปกไว้จ้าเมื่อเห็นรอย
ตรงนั้นด้วยตรงนี้ก็ได้
ขยับออก
เออสันขยับออกสันขยับออก
ขยับออก ขยับออกเดี๋ยวยายจะ นอน้อยมันยังหลายผุนเป็นสั้นเป็นสั้นนี่ผุนนอน้อย ถ้าเขาขุดบ่เป็นนอน้อยมันก็จะ ถือกนอน้อยมัน
เสียมเจาะ
แล้วก็งัดขึ้นซีเลยจ้ะ เอาแต่พอกินขาวๆนี่แหละจ้ะเอาแต่ที่อ่อนๆนี่จ้ะ นี่ใบนอน้อยมันก็หลายพุ่น เต็มอยู่
ตรงนั้นก็ได้เบล
เขาก็ อีกประมาณจักสามมื้อเขาก็ได้ขุดอีกจ้ะ
ฟาด จ้า
นี่นอน้อยมันขึ้น ผู้ซับบ่เป็นก็ซับนอน้อยมันได้จ้ะนี่คอยเจาะเอาจ้ะ เอิ้นเจาะเขาไม่ได้ขุดเอิ้นขุด มันนอ กำลังขึ้น
สำหรับคลิปนี้ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพามาขุดนอค่ะอ่อนๆไปลวกกินจ้า ไปแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า